สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ ยายนาจะมาอัปเดตต้นไม้ จิ๋ว ของยายนาจ้ะ ได้เพิ่มมาหลายต้นเลยจ้ะ ต้นไหนที่ยายนาซื้อมามันจะมีหลายๆต้นยายนากันมาแยกปลูก ก็จะได้เพิ่มเรื่อยๆ จังเกิดมายายนาก็แยก ไปแยกปลูก เดี๋ยวต้นนี้ให้มันใหญ่ก่อนเดี๋ยวยายนาก็ไปแยก แยกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆจ้า มาชมกันจ้ะเพื่อนๆสวยนะจ้ะน่ารักก็จ้ะ อันนี้ยายนาก็แยกแยก แยกจากต้น นี่ นี่ก็กำลังขึ้น ตะเหมาะแต่แมะเดี๋ยวพ่อใหญ่ๆยายนาก็จะแยก <laughs> ต้นน้อยๆนึกว่าจะบ่ติด <laughs> ติดทั้งสามต้นเลยจ้ะ หลุดออกจากต้นน้อยๆไอ้ ยอดน้อยๆยายนาก็มาปักปักปักไว้ ติด นี่ก็แยกมาจ้ะแยก ซื้อมา มีสี่หาต้นยายนาก็มาแยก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 ปลูกนี่ก็แยกออกมา ปลูกได้หลายเลยจ้ะ เพิ่มเยอะ ข้างบนเป็นต้นไม้มงคลจิ๋วจ้า ไม้มงคลคู่บ้านคู่เมืองคู่บ้านเรา มีแต่เป็นสิริมงคลทั้งนั้นเลยจ้ะ เดี๋ยวหลังยายนาจะอัพ อันนี้ยายนาก็ตัดมาจากหน้าบ้าน อันนี้ก็มาจากหน้าบ้าน อันนี้ยายนาซื้อมา ต้นยี่สิบห้าบาทยายนาก็มาแยกมาปลูก นี่เริ่มสิ ใหญ่ละ นี่ยายนาก็ไปตัดมาจากหน้าบ้าน อันนี้ชามเก้งเดียวใหญ่ละ เริ่มแตกละจ้ะ ใกล้ละเต็มละ นี่ยายนาก็มาช่ำใบไว้ อันนี้ก็ปลูก ผักชีใบเลื่อย ต้นมากกำลังแตกยอดจ้ะ อันนี้ก็ปลูกไม้ผักชีใบเลื่อย อันนี้เอายอดไอ้ใบหัวละพามันช่ำติดจ้ะติดติดติด เดี๋ยวก็ได้กินละ ความสุขของยายนา ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ หน้าบ้านมัน มีหน้าบ้านบ่ค่อยกว้างจ้ะยายนาก็ปลูกต้นใหญ่ไปเบิดต้นน้อยๆยายนาก็มาปลูกตกแต่ง ภายในบ้านจ้ะ นี่ก็ไม้มงคลต้นวาสนา อันนี้ต้นมันนี่ต้นคาสลาอันนี้ต้นโปเซียนจิ๋ว ต้นกำแพงเมืองจีนยายนาแยกออกมา นี่ก็กระบองเพชร หลายๆแบบ แคนตัส ข้างบนก็เป็นไม้มงคล จิ๋วจิ๋ว สวยบ่จ้า วันนี้ก็มาอัปเดตให้ชมแค่นี้ละจ้ะ ยายนาได้ต้นไม้จิ๋วต้นแคนตัสต้นไม้มงคลจิ๋วมาเพิ่ม หลายแล้วจ้ะ อันไหนยายนาก็แยกจากหน้าบ้านมาชำ ให้เป็นต้นไม้จิ๋ว สวยว่าจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย